มีกูรูท่านหนึ่งได้กล่าวเอาไว้ว่า จะรวยหรือจนมันอยู่ที่กรอบความคิดของเรา ถ้าให้เงิน 30,000 กับคนที่มีกรอบความคิดรวย เขาจะกลับมาพร้อมกับเงิน 300,000 แต่ถ้าเราให้เงิน 30,000 กับคนที่มีกรอบความคิดจน เขาอาจจะกลับมา พร้อมกับโทรศัพท์รุ่นใหม่สักเครื่องแล้วเงิน 30,000 นั้น ก็หายไป มันอยู่ที่กรอบความคิดของเราทั้งนั้นงั้นข้าจะเอาเงิน 30,000 นั้นไปลงทุนกับเหรียญคริปโตรับรองว่างอกเงยกว่าที่กูรูนั่นบอกอีกไอ้ที่มีอยู่ก็ยังค้างเติ่งอยู่บนดอยยังจะกล้าพูดอีกเหรอข้าจะเอาไปซื้อหวยถ้าถูก6ตัวตรงๆขึ้นมากับไรรถฟ้ากว่าเจ้าเยอะแค่2ตัวยังไม่เคยจะถูกยังกล้าพูดถึง6ตัวนะเอาไปลงทุนจะรุ่งหรือจะร่วงก็ไม่รู้สู้เอามาใช้ให้หมดเติมความสดให้ชีวิตดีกว่าแต่ถ้าเจ้าเอา 30,000 นั้นไปให้เมีย เมียจะถามว่าแล้วอีก 5,000 อยู่ไหนมันงอกมาจากไหนอีก 5,000 แล้วนั่น
เอาไปลงทุนดีกว่า
ใครว่าต้องซื้อหวยสิจะให้มาเท่าไหร่ไม่ว่าอย่าบอกเมียข้าก็แล้วกัน ก่อนอื่น แล้วเราจะเอา 30,000 มาจากไหนเหรอ อย่าเพิ่งเพ้อว่าจะเอา 30,000 ไปทำอะไร ตอนนี้แค่300เรายังไม่มีกันเลยนะ ใช้กรอบความคิดว่าจะอยู่ยังไงให้รอดถึงสิ้นเดือนก่อนดีไหม กระหล่ำดอกให้เสียงภาษาไทย